สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
กะเดินทางมากะเนาะกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
แม่นบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่า
อืมบ่ได้ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะล่ะเพราะว่าบรรยากาศมันก็บ่ค่อยดีปานใดขึ้นรถพี่น้องป๊าคนเต็มละเครื่อง
คนน่ะก็บ่หลายปานใดเครื่องหั้นหลายแล้วก็ยืนเนาะพี่น้อง
ยืนพี่น้องยืนแต่เซโนจนฮอดพะลาน
รถเมล์น้อยหั้นเด้พี่น้อง ยืนเกาะ
แล้วก็จักโมงเฮามาเนาะ
ประมาณประมาณสี่โมงเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะ
หกโมงแล้วพี่น้อง
สองชั่วโมงปลายยืนแต่เซโนฮอดพะลานทับพี่น้องแหย่กันก็เลยว่าสิบ่มีโอกาสเลย
แม่น บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ
บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขอโทษขออภัยหลายๆก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กะเป็นปิ้งไก่ของเบากุ้งซื้อให้แม่พี่น้องปิ้งละ
ปิ้งไก่เซโนพี่น้อง
ปิ้งไก่เซโนแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
หา
แม่แล้วก็
ห้าสิบพี่น้องเป็นโตเลย แล้วก็มีแจ่วกล่องหนึ่ง
ก็มีแพรให้น้องเพิ่นเนาะ
แม่น ไอ้กุ้งซื้อแพรขนหนูให้น้องคอนผืนหนึ่ง
มาแต่เยี่ยม กับมื้อใดว่างอีกพุ่นแหละเนาะมีเวียกแล้วจั่งได้เมือใหม่อีกเพราะว่าช่วงนี้น้องคอนเพิ่นก็เข้าโรงเรียนเด้บ่มามื้อนี้บ่ได้มื้ออื่นเพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องก็เลยพากันกลับมื้อนี้ลูกก็จักให้อยู่แหล้ว
แม่น ช่วงนี้โรงเรียนน้องคอนก็เร่งเรียนหั้นนะพี่น้องให้มันทันโรงเรียนอื่น แล้วก็กวดกาหลายอย่างหั้นแหละ
อืม
น้องคอนก็เลยฟ้าวมาให้มันทันวันจันทร์
โอ้แม่นบ่อยากมาแล้วม่วนพี่น้องเมื่อพู้
แม่น ม่วนพี่น้อง
จักพี่สังอึกกระทึก
หลายคน
เช้านี้ก็แม่นัดซื้อปิ้งกอกปิ้งไก่ไปกินซุ่มกันอยู่เรือนบ่กุ้งพู้นแหละ
กินอัน
ตอนเที่ยงก็ไปอิ่มนำสะอ้นอิ่มนำน้องนำหลานหั้นแหละไปเยี่ยมหลานเยี่ยมเฒ่าเมฆว่า
แม่นแล้วเฒ่าเมฆ
เมฆเฒ่าเมฆ
น้องเมฆพี่น้อง
เมฆหยัง
แม่เขาบ่
ลุงนภาเมฆจันทรา
โอ้เฒ่าเมฆจันทราพี่น้อง
ไปเลี้ยงเป็นเยี่ยมหลานพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละวันว่างมื้อใดก็สิมาเยี่ยมใหม่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะ
มื้อเช้านี้เอื้อยมิงก็เพิ่นเฮ็ดอันแกงเห็ดระโงกพี่น้อง แล้วก็แม่น้อยเพิ่นก็ซื้อปิ้งไก่แหละพี่น้องไปกินอยู่นะ พอดีกินข้าวสามัคคีพี่น้องหลายคนแซ่บ
แซ่บปิ้งไก่อันเซโนแซ่บหลาย
แม่น ตอนเที่ยงอีกพอดีไอ้น้าเพิ่นไปซื้อตำแล้วก็ปิ้งปลานิลตัวหนึ่งเนาะตัวบักใหญ่
อิ่ม
เอามาสู่กินพี่น้อง
ต้มเลือดก็แซ่บเนาะแซ่บอันนี้
เออต้มเลือดนำ แซ่บพี่น้อง
ตำบักหุ่งก็แซ่บ <laughs>
เพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเนาะ
เมื่อก็โอ้ยมีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องกินเฮือนไผก็กินไปเฮือนไผก็อิ่มท้องตึง <laughs> พักผ่อนก็พี่น้องอู้ยยืนจนขาลอย อีตนลูกแน่ลูกก็ยืนหน้ายุ่งอยู่
จนวินหัว
แม่แล้วก็พ่อแม่อีกคนบุคคลจ่อยเอ้ยแม่
รถพัดขี่แล้วก็เบรกขี่แล้วก็เบรกเบรกนะพี่น้องจนวินหมดหัว
สองชั่วโมงปลายพี่น้องอู้
จักกิโลเมตรก็
ยืนมา เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเด้อพี่น้อง
เจ็ดสิบห้ายืนมาเลย ลงลงรถแล้วก็จนเซ่พี่น้อง
เพราะว่าเรือรถแต่คันเดียวหั้นพี่น้องสิท่าคันอื่นก็
คันสุดท้ายเด้
คือสิบ่มีแล้วเนาะมันก็ค่ำเติบมาออกมากะ
แม่น พักผ่อนก่อนเนาะพักผ่อนเซาเมื่อยเซาหยังก็
เซาเมื่อยแล้วก็สิขนอะไรเด้อพี่น้อง
สิเข้าไปเรือนโรงเรียนเด้อพี่น้องเข้าไปในร้านโรงเรียน
ขนเครื่อง เฮ็ดเครื่องขายอีก
สิเอาเครื่องเอาข้าวต้มขนมลงยายมื้ออื่นแม่ก็ขายเครื่องแล้วแม่เพชรนะส่วนน้องคอนเพิ่นก็เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้าแนวใดก็เบิ่งกันจักหน่อยเนาะไปโรงเรียนต่อเฮา
แม่น จักหน่อยก็ขนขนมไปพู้นแหล้วพี่น้องไปลงขายอยู่โรงเรียนพี่น้อง
พักผ่อนก่อน
ลงไว้มื้ออื่นเพราะว่าคันสิเอาลงมื้ออื่นก็ย้านบ่ทันเครื่องก็หลายเติบ
แม่น ว่าสิซื้อข้าวต้มขนมก็บ่ได้แวะไสเลย ตลาดเพิ่นก็ปิดเด้
ตลาดเชโนเพิ่นปิด
บ่ได้ก็เครื่องขนมเก่าเราก็ยังหลายอยู่
ยังหลาย
คอยซื้ออยู่บ้านเรานี่แหละอ้าวจักหน่อยเข้าไปเบิ่งกันใหม่อยู่โรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ
จักหน่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่ในพู้นเด้อพี่น้องอยู่เรือนในขนเครื่องลงร้าน
ตอนนี้แม่กับลูกขอก่อนเหงาแล้ว
พักผ่อนก่อน มาแต่เซโนฮอดแล้วก็พากันมา เออพากันอั่นนั่งพักผ่อนพี่น้อง ประมาณซาวนาทีแล้วก็พากันมาขนขนมลงแต่เรือนพี่น้องมาห้อยไว้ เตรียมขายเครื่องมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำเนาะ ข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็มาพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นก็วันจันทร์โรงเรียนเข้าแล้ว
เมื่อยก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง
กินข้าวกับปิ้งไก่หั้นแหละพี่น้องอยู่เรือนก็
ปั้นข้าวเพิ่นกำลังนึ่งข้าวร้อนๆพอพอดีพากันปั้นข้าวแล้วก็ลุยมาเลยพี่น้องเพื่อเรียน
อีแม่ดองมะขามพี่น้อง
มะขามดองพี่น้อง แกะไว้แต่มื้อวันศุกร์เด้อ
เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง
แกะไว้แล้วก็แช่น้ำไว้แช่น้ำไว้แล้วก็พ่อเซอะไว้ให้เนาะ
แม่น
แล้วก็สิมาแช่บัดนี้ค่ะใส่น้ำน้ำดองหมากไม้พี่น้องเด้ดองมะละสอบอะแซงอะไรที่มันเหลือมันอะแซงเบิดเราก็เอามะขามนี่ลง
บ่อนอื่นน่ะเพิ่นสิต้มเอามะขามพี่น้องสิลวกเอาแล้วก็รูดรูดออกเลยมันสบาย แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเพราะว่าย้านมันเปื่อยเนาะแม่
เฮากินไปนี่สิแซ่บกว่า
แม่นมันสิแซ่บกว่ามันแน่น
นางแกะหลังคดหลังแข็งเพิ่นแล้วมือดำมือแดง
มือ จนแดงหมด
แต่การน้องคอนเพิ่นไวเด้อพี่น้องแกะมะขามนั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโลดเด้
เฮ็ดคุปีพี่น้องเอ้ยมะขามนี่
มะขามกระสอบหนึ่งนี่ แกะคุปีถ้าว่าอันสาวเราเคยแกะให้หันเราเกี่ยวข้าวเราบ่เกี่ยวข้าวเราก็แกะให้เราแล้ว
แม่น
ยังเกี่ยวข้าวอยู่
กะตาหนึ่งก็สิบพัน สิบห้าหรือว่าซาวพันนี่แม่ให้
กาน้อยคุน้อยหั้นเด้ถ้าตัวใหญ่ก็สี่ห้าสิบพู้นแล้ว
ต้มน้ำเองพี่น้อง ต้มน้ำตาลเอง
ต้มน้ำตาลป่นน้ำ ยันบ่หวานปานใด
ยังบ่ทันอาบน้ำส่ำใดพี่น้อง พากันนั่งพักผ่อนกินข้าว
ยัง
ปั่นข้าวคนละอันนั้นแล้วก็ พากันมาขนเครื่องลงเลย
ทั้งแม่ทั้งลูก
สิอาบบ่น้ำมื้อนี้หนาวอีหลีแฮ่งค่ำแฮ่งหนาว <laughs>
จะได้อาบน้ำบ่แล้วมื้อนี้
มื้ออื่นบ่จึงอาบ
สองคนกับลูกสาวนี่
มื้ออื่นอาบแต่เช้าเอาบ่
<laughs> มื้ออื่นอาบแต่เช้าตอนเช้าก็อุ่นดีน้ำนั่นล่ะเนาะ
แม่น เปิดน้ำใหม่ใหม่หาอุ่น ข้อยอาบน้ำในโอ่งแล้วหนาวเย็น
<laughs> แต่อีตนลูกสาวพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็มาเฮ็ดซอยแม่อีก ยังบ่ได้อันตอบคอมหมอคอมเมนต์บ่ลูกต้องตอบแล้วมื้อนี้
ยัง <laughs> ตอบหมดหั้นแหละ
<laughs> เอ้า ตัวใดที่ตอบบ่ทันขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแล้วก็ยังอึกกระทึกนำแม่อยู่ ซอยแม่ก่อนเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็หากะเรียนเครื่องแล้ว
หาก็เรียนเครื่องแล้วเด้อพี่น้อง
แม่ก็ต้มไข่มุก
อีแม่ก็ดองมะขามแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง พอดีได้อยู่สามกระตุก สามกระตุกอันนี้แหละพี่น้อง
สามตุก
สามตุกนี่ประมาณได้เท่าใดแม่
ก็
ตุกหนึ่งได้เท่าใด
ตุกหนึ่งก็สามสิบปลายพันนี่แหละลูก
ประมาณสามสิบปลายพันพี่น้อง
ก็เป็นประมาณตุกละร้อยบาท <laughs>
ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงพี่น้องเก้าโมงปลายแล้วแหละก็
อืมปลายแล้ว
อยากนอนแล้วเมื่อยยืนอยู่รถ <laughs>
ยืนอยู่รถก็จนว่าสองชั่วโมงพี่น้อง
จนหลัง
แนวว่าเจ็ดสิบห้ากิโลเนาะ
โก่งหมดเลย
ยืนจ้องกันมาป้าหน้าบูดหน้าเบี้ยวใส่กันแล้วแม่กับลูก <laughs> ก็หลายคนบ่แม่นมีแต่สองคน
มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยพี่น้อง แต่ว่าเจ็บหลังหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะแม่
แล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วประมาณเก้าโมงจะฮอดครึ่งแล้ว
แล้วหมดแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็อีแม่สิได้ลุกต้มข้าวเปียกอีแล้วพี่น้อง แต่ดึกอีแล้วมื้ออื่นนี่ก็
ส่วนน้องคอนก็ใช้เพิ่นตื่นสวยในพี่น้อง
ส่ำเก่าหั้นแหละ เคยตื่นส่ำนั้นแล้วก็ได้ตื่นส่ำนั้นเลยพี่น้อง
แม่บ่ทันได้ปลุกสี่โมงลุกเลยพี่น้องจักลุกอีสังกะกะดอแท้แม่ว่าเอ้า แล้ววันนี้ถ้าเพิ่นนั้นตอบคอมหมอกคอมเมนต์ยังบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วก็สิแล่นมาเฮ็ดเครื่องซอยแม่ก่อนอึกกระทึกนำแม่นี่ก็เก้าโมงครึ่งแล้ว
แม่น
เนาะ
ช่วงหนึ่งก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกเนาะแม่ หว่างสี่ห้ามื้อนี่เพราะว่าเวียกหลายพี่น้อง
<laughs> ทิศหน้านี่ก็เกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะ
ก็ แม่น
บ่หาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ต้องได้หาเนาะ ได้เล็กๆน้อยๆพอได้อยู่ได้กินพอได้อันให้น้องคอนไปโรงหำโรงเรียน
ก็แล้วเวียกหั้นแหละพี่น้องบัดนี้ก็น้องคอนกับอีแม่ก็สิได้พากันกลับแล้วเด้อพี่น้อง
เออ งามบ่ล่ะเนาะ
แม่น
กลับแล้ว พี่พี่น้องงามบ่ สวยมากๆ
คันซื้อเอาแบบเขาเฮ็ดแล้วนี่ประมาณตุกเท่าใดแม่
ซื้อเอากะตุกหนึ่งกะ
สี่สิบปลายเนาะ
สี่สิบห้าพัน
เออสิบห้าพันพี่น้อง
กะร้อยกว่าบาทพี่น้องตุกหนึ่งอันนี้เฮามาดองเองกะ เฮาซื้อมะขามก็มีแต่ สอบหนึ่งกระสอบน้อยน้ำก้อนนั่นแหละกะมีแต่สามพันเนาะ
แม่น คัน คันเราว่างก็ไปหาเองพี่น้องอยู่นาไปเอาเองอยู่นา
แปดสิบบาท
แต่อันนี้บ่มีเวลาก็เลยสั่งให้เขาเอามาให้
สามตุกนี้น้องคอนแกะแป๊บหนึ่งพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
มืออาชีพแล้ว อ่าพี่น้องก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าก็ขอบคุณทุกไลก์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อที่มาให้กำลังใจน้องคอนเด้อขอบคุณหลายๆ
ขอบใจหลายๆหมดสุผู้สุคนเด้อที่มาให้กำลังใจลูกสาว ขอบอกขอบใจหลายๆ
ขอบคุณหลายๆลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายด
ขอบคุณหลายๆเนาะล่ะ สี บายดี